จากสถานการณ์ Covid-19 ที่มีการแพร่ระบาดตั้งแต่ปลายปี 2562 เป็นต้นมา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มีบัญชาให้กระทรวงกลาโหมและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนจริงจังมาอย่างต่อเนื่อง โดยระดมสรรพกำลังและบูรณาการการทำงานร่วมกันทั้งพลเรือนตำรวจทหารตลอดจนภาคเอกชน ภายใต้กลไกของศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงหรือสปม.สนับสนุนกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานคร เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในทุกพื้นที่ให้ทันต่อสถานการณ์ดังนี้ ด้านการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกและบังคับใช้กฎหมาย จัดกำลังเสริมชุด CCRT รวม 138 ชุด เข้าปฏิบัติการคัดแยกผู้ป่วยเชิงรุกถึงที่บ้านและชุมชนในกรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขต เพื่อคัดแยกผู้ติดเชื้อออกจากชุมชนและนำเข้าสู่ระบบการรักษา พร้อมทั้งฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุและกลุ่มโรคเสี่ยงที่ยังไม่ได้รับการฉีดในคราวเดียวกัน จัดตั้งศูนย์เคลื่อนย้ายผู้ป่วย เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ตกค้างอยู่ที่บ้านและชุมชน โดยจัดกำลังพลพร้อมยานพาหนะมากกว่า 200 คัน ปฏิบัติการร่วมกับกรุงเทพมหานครและกระทรวงสาธารณสุขตลอด 24 ชั่วโมง ทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาแล้วกว่า 15,000 ราย จัดตั้งศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิด ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเป็นศูนย์กลางในการประชาสัมพันธ์และช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งการรับส่งผู้ป่วยและผู้ที่หายจากอาการป่วย สนับสนุนการเคลื่อนย้ายศพผู้ติดเชื้อไปประกอบพิธีฌาปนกิจ ณ ฌาปนสถานกองทัพบก จัดยานพาหนะและอากาศยานส่งผู้ป่วยที่สมัครใจกลับไปรับการรักษาในภูมิลำเนา จัดตั้งจุดบริการประชาชนจำนวน 110 จุด ในพื้นที่สีแดงเข้ม 13 จังหวัด เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งจัดชุดประสานงานประจำพื้นที่กรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขต บูรณาการการทำงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จัดรถครัวสนาม ประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนแล้วจำนวนกว่า 400,000 กล่อง แจกจ่ายสิ่งของอุปโภคบริโภค พร้อมยาและเวชภัณฑ์ ให้กับชุมชนต่างๆ รวมถึงแคมป์คนงานกว่า 20,000 ชุด พร้อมทั้งจัดตั้งด่านตรวจเข้มแข็ง จุดสกัด จุดตรวจร่วม ชุดตรวจกิจกรรมและสถานประกอบการ รวมทั้งควบคุมแคมป์คนงาน เพื่อให้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาด ด้านการให้บริการทางการแพทย์ ได้สนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขและกรุงเทพมหานคร จัดตั้งโรงพยาบาลสนามในหน่วยทหารจำนวน 34 แห่งใน 24 จังหวัด รองรับผู้ป่วยได้กว่า 5,000 เตียง พร้อมทั้งสนับสนุนหน่วยงานต่างๆ ในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม จัดเตรียมสโมสรทหารตำรวจทั่วประเทศ ให้เป็นโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติม ร่วมกับสาธารณสุขในแต่ละจังหวัดสำหรับสโมสรทหารตำรวจในพื้นที่กรุงเทพมหานคร อยู่ระหว่างเร่งดำเนินการจัดให้เป็นโรงพยาบาลสนาม โดยโรงพยาบาลสนามสโมสรทหารบกจะรองรับผู้ป่วยได้ 100 ราย และโรงพยาบาลสนามสโมสรตำรวจรองรับผู้ป่วยได้ 200 ราย นอกจากนั้นได้ขยายขีดความสามารถให้กับโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงกลาโหม ด้วยการปรับปรุงหออภิบาลผู้ป่วยหนัก ICU ห้องความดันลบ ห้องแยกโรค และขยายหอผู้ป่วยเพื่อเตรียมรองรับผู้ป่วย Covid-19 จัดตั้งจุดบริการฉีดวัคซีน สนับสนุนการฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ รวมทั้งจัดกำลังพลสนับสนุนการฉีดวัคซีนณสถานีกลางบางซื่อกรุงเทพมหานคร จัดกำลังพลสนับสนุนการขับรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย และรถตรวจวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษพระราชทาน สนับสนุนสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร ในการตรวจและเก็บตัวอย่างเชื้อ รวมทั้งการโทรศัพท์ติดตามผู้ติดเชื้อระหว่างรอรับการรักษา จัดบุคลากรทางการแพทย์พร้อมให้การสนับสนุนโรงพยาบาลสนามที่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจะจัดตั้งขึ้น เพื่อรองรับผู้ป่วยที่เดินทางกลับภูมิลำเนาจำนวน 8 ชุด จัดเตรียมบุคลากรทางการแพทย์ของกระทรวงกลาโหม พร้อมเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ โดยการฝึกอบรมเพิ่มเติม เพื่อให้พร้อมสนับสนุนการดำเนินงานในโรงพยาบาลสนาม และ Community Isolation ที่ได้จัดตั้งขึ้น ตลอดจนใช้สื่อของกองทัพในการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับ Covid-19 รวมทั้งประสานให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการทางการแพทย์ นอกจากนั้นได้ปฏิบัติการเฝ้าตรวจสกัดกั้นและจับกุมแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาโดยผิดกฎหมายในทุกช่องทาง ตามแนวชายแดนทั้งทางบกและทางน้ำ ตลอดจนจัดกำลังพลสนับสนุนการคัดกรองผู้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร ทั้งทางบก ทางน้ำและทางอากาศ อีกทั้งในห้วงที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมได้จัดตั้งบริหารสถานที่กักกันโรคแห่งรัฐ State Quarantine หรือ SQ เพื่อกักกันโรคผู้ที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรทางอากาศ ตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2563 ถึง 30 มิถุนายน 2564 มีผู้เข้ากักกันโรคเฝ้าสังเกตอาการจำนวนกว่า 300,000 ราย สามารถคัดกรองและตรวจพบผู้ติดเชื้อมากกว่า 2,500 คน สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดตั้ง Organizational Quarantine หรือ OQ ในพื้นที่ 7 จังหวัดชายแดนรวม 14 แห่ง เพื่อกักกันโรคแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักร กระทรวงกลาโหมและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมร่วมมือร่วมใจกับทุกภาคส่วน สนับสนุนรัฐบาลในการแก้ปัญหาสำคัญของชาติ ให้ผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้สถานการณ์กลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็ว ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน กระทรวงกลาโหมและสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมสนับสนุนรัฐบาล และเคียงข้างประชาชนตลอดไป